ค่ะ
เอาไปทอกันที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ สมาชิกสมาคมนักข่าวจังหวัดชัยภูมินะคะ แล้วก็เครือข่ายรวมกับนักร้องชาวชัยภูมิค่ะ เพิ่นก็ได้นำอุปกรณ์กีฬามอบให้แก่นักท่องเที่ยว ขออภัยค่ะ ให้แก่นักกีฬาที่ขาดแคลนนะคะ เนื่องในวันนักข่าวประเทศไทยเมื่อวัน <laughs> ขออภัยค่ะ เมื่อวันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
วันที่ห้า กะวันนักข่าวที่ผ่านมานี่ล่ะเนาะ ใกล้เคียงกันกับจังหวัดสกลนครค่ะ นายสิทธิพงษ์เศรษฐรังสีนายกสมาคมนักข่าวจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยสมาชิกสมาคมนักข่าวจังหวัดชัยภูมิค่ะก็ได้นำเครือข่ายผู้ประกอบการกลุ่มศิลปินนักร้องลูกทุ่งสายเลือดชัยภูมินำอุปกรณ์กีฬานะคะ ฟุตบอลกะมีทั้งลูกฟุตบอลเสื้อกีฬาฟุตบอลนี่แหละค่ะจำนวนหนึ่งไปมอบให้กับเยาวชน คณะครู ผู้นำชุมชน บ้านโคกแพงพ้วยอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มเยาวชนเด็กๆกลุ่มนี้นะคะ มีทางที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ค่ะ แล้วก็บ่ได้เรียนหนังสือ บางคนเนี่ยเรียนในระบบ แล้วก็บางคนเรียนนอกระบบหรือว่ากศนนั่นเองค่ะ
ค่ะ
บางคนก็เฮ็ดงานได้พี่แนน แต่ว่าก็มีความอุดมการณ์คือกัน
อื ม ค่ะ
ว่าเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพว่าซั่นว่านั่นใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
อืม
ใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียน หลังจากที่ทำงานซอยครอบครัวแล้วเนี่ยก็พากันนัดกันไปเตะฟุตบอล
ค่ะ
บนพื้นที่ว่างเปล่าของโรงเรียนบ้านโคกแพงพวยเนี่ยแหละค่ะ แม้ว่าสิเป็นพื้นที่ขรุขระก็ซ้ำเด้
ค่ะ
เพิ่นก็เตะได้คือเก่าม่วนคือเก่าเพิ่นว่านั่น
อืมใจเอา
หรือว่าแม่นเฮ็ดตัดไม้ไม้ไม้ไผ่ติ
ไม้ไผ่มาเฮ็ดโกติ
มาเป็นโกประตู
โอ้ คือเฮ็ดตารักแท้เบิ่งติล่ะมีเสื้อแจกให้พร้อม
แม่น อ้อ
เออ
ใส่เสื้องามก็เตะบอลม่วนเด้เนาะ
ขึ้นซั้นแหล้ว ฮึบเด้ มีพลังเนาะสมาคมนักข่าวจังหวัดชัยภูมิค่ะ
<laughs> ค่ะ
เห็นความตั้งใจของเด็กน้อยเยาวชนกลุ่มนี้ล่ะ กะอยากให้เล่นกีฬาห่างไกลยาเสพติด เลยร่วมกับเครือข่ายจัดหาลูกฟุตบอลเสื้อกีฬางามๆนี่ล่ะค่ะ มามอบให้กับนักกีฬาฟุตบอลบ้านโคกแพงพวยได้ใส่เล่นกันเนาะ เบิ่งสีหน้าสีตาเด็กน้อยดีใจเด้
ค่ะ
อนาคตของชาติเด้บ่แน่อาจสิเป็นนักกีฬาทีมชาติก็ได้เด้น้องกิ๊ก
โอ้ยคนชัยภูมินี่เป็นนักกีฬาทีมชาติหลายเด้
แม่น แม่นค่ะ เทิงวอลเลย์เทิงหยังแหน่เนาะ หลายเด้
แม่น
โอ้ นี่แต่เบิ่งติ เอาไม้ไผ่มาเฮ็ดโก ตารักให้ยังว่า โอ้ย